ยดูอยู่ แต่มันมีบางส่วนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในนั้น เขาก็จะแบบแยกบัญชี
อ๋อบูมใช้อยู่นะครับก็เลยพูดได้
นะครับ และแล้ววันนี้ก็ เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่น่าเลย สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บวันนี้เราอยู่กับรายการ Japan Salaryman ที
Japan Salaryman ทีวีนะครับ
วีอีกครั้งนะครับมากับสาระดีๆ เกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราก็อยู่กับพี่นัตโตะ
แล้วก็น้องบูม
ก็อยู่กับพี่เป๊กเป็นกูรูคร่ำหวอดในวงการทั้งญี่ปุ่นและเรื่องของการเงินนะครับ
ครับ การเงินนะ
โหกูรู้เลยเหรอ
กูรู
กูรูนี่ย่อมาจากกูรู้นะครับ
อ๋อ รู้บ้างไม่รู้บ้าง
กูก็รู้ วันนี้นะครับคือจะมาคุยในประเด็นเรื่องการเงินเหมือนกัน เวลาผมไปกินไปดื่มกับคนญี่ปุ่นเนี่ยมนุษย์เงินเดือนทั้งหลายส่วนใหญ่จะชอบตีประเด็นเรื่องเฮ้ยให้เงินที่บ้านหรือว่ามีเงินเก็บเงินเอาไปเที่ยวเนี่ยเท่าไหร่ในแต่ละคนมันมีสถิติอยู่ว่าค่าเฉลี่ยมนุษย์เงินเดือนเนี่ยได้ค่าเอาไปเที่ยวในแต่ละเดือนแค่ประมาณ
อืม
สามหมื่น เยน
โห
สามหมื่นเยนหรือประมาณเก้าพันบาทเองนะ
เงินเดือนเขาได้แบบ
เก้าพันเองเหรอ
เก้าพันบาทนะ
เด็กเริ่มต้นได้สองแสนเยน
เงินเออเงินเดือนเป็นแสนนะ
แล้วแบบบางคนขึ้นไปอายุแบบขึ้นมากขึ้นสามแสนเยนสี่แสนเยนเฮ้ยแต่ว่าเขามีเงินใช้แค่สามหมื่นเยนในกระเป๋าอะ
ครับ
ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมที่เราจะได้ยินว่าแม่บ้านเนี่ยจะเป็นคนเก็บตังค์ผู้ชายเป็นคนทำงานอ้าวผู้ชายก็บอกอ้าวแล้วงี้กูจะตั้งใจทำงานไหมวะเนี่ยให้เมียเก็บหมดให้เมียเก็บหมดถามว่าเป็นเรื่องจริงไหมผมว่าประมาณสิบปีที่แล้วก็น่าจะจริงแต่วันนี้น่า
เออเงิน
ครับ
จะมีสัดส่วนของของการปรับตรงนี้เยอะขึ้นนะครับแต่เราคุยถึงเมื่อก่อนก่อน
ครับ ครับ
สาเหตุว่าทำไมผู้หญิงเนี่ยเป็นคนเก็บตังค์คือต้องบอกงี้ว่าด้วยวัฒนธรรมของเขาผู้ชายเป็นใหญ่นอกบ้านผู้หญิงเป็นใหญ่ในบ้าน
ครับ ครับ
เหมือนในประเทศไทยเนาะ
ไม่ประเทศไทยคือผู้หญิงใหญ่แม่งสองบ้านเลยใหญ่ทั้งข้างนอกทั้งข้างในเลย
คือ
นะฮะ
ญี่ปุ่นเขาจะมองว่าเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ครับ ครับ
ครับ
เขาเขาจะไม่กดกดขี่กันแล้วแล้วคือด้วยด้วย nature ของผู้หญิงโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมีการบริหารจัดการเงินได้ดีกว่าผู้ชายคือผู้ชายเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกโนมิไคถูกไหมซึ่งมันจะมีโอกาสในการที่คุณจะใช้จ่ายเยอะสูงมันจะ
เรามีการ
อ่า
เปย์หมด
ผมงงนิดนึงอย่างว่าแล้วไอ้เงินสามหมื่นเยนที่น้องบูมบอกว่าแม่บ้านจัดสรรให้คุณผู้ชายเนี่ย
อ่า
บวกกับต้องไปโนมิไกหรือว่าไปกินดื่มเที่ยวเนี่ยไอ้เงินจำนวนเนี่ย มันมันทำให้เขาสามารถใช้ชีวิตหรือว่าเขาไปสนุกกับเพื่อนๆได้จริงหรือเปล่าครับ
เขาอยู่รอดได้ไหม
ต้องบอกว่าอยู่ที่ตำแหน่งโนมิไคโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคือเป็นงบบริษัทแต่ถ้าสมมุติคุณเป็นหัวหน้าคุณต้องเปย์เยอะเอออย่างเงี้ยผมว่าต้องมากกว่า
ครับ
สามหมื่น เยนแต่ถ้าเราเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยเออเหมือนพกติดตัวไปเวลาที่เจ้านายเหมือนแบบเฮ้ยควักเอาเงินสดมาไม่พอเฮ้ยอย่างน้อยลูกน้องช่วยจ่าย
อืม โอเค อ่า
อืม
คือปกติแล้วโดยโดยมารยาทนะครับถ้าแบบค่าใช้จ่ายมันสูงมาก
ครับ
เขาจะใช้ หนึ่งหมื่น เยนเนี่ยโปะเสริมเข้าไป
อืม
อย่างน้อยนะหมายถึงว่าคือเป็นมารยาทว่าถ้าถ้ามือนั้นโดนแบบหลายแบบแสนเยนอะไปทั้งบริษัทอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ทุกคนก็จ่ายมาหนึ่งใบหมื่นเยน
ใบหมื่นไม่ใช่แบงค์พัน
เออใบหมื่น
ใบหมื่น
แจกโหแจกแจกแบงค์พันนี่โดนเจ้านายเอาขวดตีอะ บอกเฮ้ยมึงอะไรวะเนี่ย
ก็น่าจะสิครับ
ดีไม่เอาเหรียญห้าสิบมิลูอะโยนเข้าไป
เพราะว่าคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็ดีแต่ว่าผู้ชายไทยที่แต่งงานกับแม่บ้านญี่ปุ่นก็จะได้รับรู้วัฒนธรรมนี้นะว่าเฮ้ยคือเงินที่ผู้ชายหาได้เนี่ยคือผู้หญิงก็ต้องเป็นคนจัดสรรค่อนข้าง
ใช่
แล้วผมสงสัยว่าเงินที่ผู้หญิงเอาไปจัดสรรเนี่ยเขาเอาไปจัดสรรอะไรยังไงบ้างพี่เป็ก
โอ้โห จริงๆต้องบอกว่ามันมีหลากหลายพอสมควรคือหลักๆเขาไปใช้ที่บ้านของเขาแหละ
ครับ
แต่ต้องบอกว่างานอดิเรกงานหนึ่งของญี่ปุ่น ซึ่งค่อนข้างเซอร์ไพรส์มากคือการเทรด
ครับ
forex หรือการเทรดค่าเงิน
อ๋อ
จริงป่ะครับ
แม่บ้านนะครับ
แม่บ้านเนี่ยนะฮะ
แม่บ้านเพราะว่าคือพอเขาท้องมีลูกเนี่ยหน้าที่คืออยู่ในบ้านมันจะว่างมาก
ครับ
การดูแลลูกอย่างใกล้ชิดคือมันคือช่วงประมาณสักตั้งแต่แรกเกิดถึงประมาณ
ครับ
สามสี่ ขวบช่วงนี้
ครับ
อืม
ดูแลใกล้ชิดเลย
ครับ
แต่พอ ห้า หก ขวบ เจ็ด ขวบขึ้นไปเนี่ยอาจจะเป็นในช่วงของที่แบบเวลาว่างเริ่มเยอะขึ้น เราจะเห็นแม่บ้านญี่ปุ่นหลายๆคนออกรายการทีวีที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นเทรดค่าเงิน แล้วคือค่าเงินเนี่ยมันมี
เห็นอยู่ครับ
มันมันเป็น exchange rate ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเกือบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตลาดเปิดตลอด
ครับ
เพราะฉะนั้นคุณจะเทรดตอนไหนก็ได้
ก็ได้
เพราะฉะนั้นมันเป็นงานอดิเรกที่ต้องบอกว่าผู้หญิงสามารถใช้เงินตรงนี้ไปบริหารสร้างเงินช่วยสามีต่างหาก บางคนเนี่ยถึงออกมาเป็นอาจารย์ได้เลย อาจารย์สอนเลยสอนเรื่อง forex ถูกต้องครับ
เริ่มจากแม่บ้านก่อนด้วยซ้ำโทษนะครับพี่พี่เป๊กนี่มีเมียเป็นญี่ปุ่นหรือว่ายังไงครับเอ้ยทำไมรู้ละเอียด
เอ่อดีนะเคลียร์แล้ว
กุมขมับ
ดีนะเคลียร์แล้วคืออย่างนี้ครับ เมื่อสมัยก่อนตอนตอนที่มีแฟนเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย
ครับผม
ครับ
อ๋อ
เขาเขาเขาก็พาไปเจอตอนนั้นตอนนั้นก็คือแม่ยาย
ครับ ครับ
แม่ยายต้องบอกเป็นแฟนแล้วก็เขาก็พาไปเจอที่บ้านไอเราก็กะจะตีชิ่งเหมือนกัน
อ๋อ
ปรากฏเขาแนะนำมาถึงที่บ้าน เฮ้ยนี่พูดได้หรอ หลังจากว่าเฮ้ยเฮ้ยกะว่าเดี๋ยวกูกลับประเทศแล้ว
อันนี้ตัดครับ เออ
กะชิ่งอะไรเงี้ยนะ
เออ
ปรากฏก็คือไปไปเจอคนนี้แล้วเขาก็พาพาไปเจอกับที่บ้านเขา
ครับ
ครับ
ก็ไปสวัสดีคุณพ่อตาเขาก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์กินกาแฟอยู่
อ่าอ่า
อือฮึ
คุณแม่เขาเนี่ยเปิดจอคอมอยู่สามจอ
โอ้
เฮ้ยตอนนั้นคือแปลกใจมากทำอะไรอยู่วะ
ครับ
แล้วก็นั่งป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนู่นนี่แล้วก็มีตัวเลขเป็นเงินขึ้นมาเขาบอกว่าเนี่ยกำลังเทรดค่าเงินอยู่ผมก็แบบ
อือฮึ
ค่าเงินคืออะไรว่ามันเทรดได้ด้วยเหรอปกติเวลาเราจะแลกเงินก็คือไปอะไปอย่างซุปเปอร์ลิต
อ่า ถูกต้องไป
อ่าอ่าอ่า
หรือไปแลกที่แบงก์
ธนาคารอืม
ครับ
แล้วเราก็จะมีคำถามว่าเฮ้ยเงินแม่งแลกช่วงไหนดีวะ
ใช่ครับ
เออ
เออแลกช่วงไหนดีช่วงไหนถูกช่วงไหนแพง
ช่วงไหนถูกช่วงไหนแพง
ใช่มันจะมีแบบ
ไม่เคยรู้เลย ก็ไม่รู้มันดูยังไง จนจนกระทั่งไปเจอแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็สอนวิธีการหมดเลยวัน
อืม
ครับ
เดียวเนี่ยเหมือนเหมือนเป็น one day course เลย ก็คือตอนนั้นคุณป้าก็สอนมาโอ้โหเนี่ยคุณต้องดูนู่นนี่มันมีอะไรนู่นนี่ผมบอกโอ้โหเปิดโลกมาก
อืม
แล้วรู้เลยว่าการใช้เวลาว่างเขาเฮ้ยแม่งเป็นประโยชน์จริงๆหมายืถึงมัน
อ ม
make money ได้ด้วยแล้ว พอเขาเทรดเก่งมากๆสามีก็ฝากเงินมากขึ้น เพราะว่าพอผู้ชายเกษียณปุ๊บเนี่ยเขาจะได้เงินก้อนมาเขาเรียกเป็นเป็นเงินก้อนที่หลังจากเกษียณแล้วนะครับเขาก็ไม่รู้จะบริหารยังไงเขาก็ฝากเมียเขาบริหารเงิน
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเมียเขาสามารถเอาเงินไปไปทำกำไรในการเทรดค่าเงินได้
ถูกต้อง ถูกต้อง คือจะบอกว่าตลาด forex ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกอะไรฮิตกว่าตลาดหุ้นอีกนะ
เออเพราะว่าพอผมสังเกตเลยนะครับเพราะว่าตัวเองก็เป็นคนที่ชอบที่จะเล่น
การลงทุนเนาะ
ลงทุนนะนะครับสังเกตว่าหนังสือที่ขายในร้านหนังสือที่เป็นลักษณะของการสอนเทรดจะเป็นการสอนเทรดค่าเงินเป็นหลักนะ
เออ forex เขาเรียกเอฟ
อืมอืมอืมเยอะ
เอ็กซ์
ใช่เอฟ
มาก
เอ็กซ์ เป็นหลักเลยคำถามที่อยากถามแทนหลายๆคนก็คืออย่างบ้านเราเนี่ยการเทรด forex อาจจะยังไม่ได้รับการรองรับ
อืม
จากจากการอ่าเรื่องของกฎหมายเท่าไหร่แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็คือเป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ถูกต้อง ถูกต้อง ยังสีเทาๆอยู่ Certify เลยครับ เพราะว่าเขาเทรดด้วยการเขาเรียก exchange เลยหมายถึงว่าเขา เขาเทรดบนอัตราแลกเปลี่ยนจริงๆ คือส่งส่งไปที่แบงก์โดยตรงแล้วก็เทรดบนอัตราแลกเปลี่ยนนั่นหมายถึงว่าเอาเงินแลกเงินนะอย่างสมมุติถ้าคุณเทรดระหว่างดอลลาร์กับยูโร
ครับ
ถ้าคุณเทรดคู่นี้เนี่ยแปลว่าคุณจะเอาดอลลาร์ไปซื้อยูโร
อืม
คุณจะได้เงินยูโรกลับมาในพอร์ตเลยนะ นึกออกปะมันไม่ใช่การเทรดบนกราฟอย่างเดียวนะครับแล้วสาเหตุที่ตลาดหุ้นมันมันไม่ค่อยคิดเนี่ยที่นู่นเขาเน้นการลงทุน
ครับ
หุ้นคือการลงทุนเพราะหุ้นคือหุ้นของบริษัท บริษัทต้องมองระยะยาว
ครับ
แต่ forex คือการเก็งกำไร เพราะฉะนั้นต้องแยกแต่บ้านเรามันเอาหุ้นมาเก็งกำไร
แบ่งชัด
ใช่
มากกว่า เออมันคนละแบบกัน
อ๋อ
อย่างเรื่องแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยที่บอกว่าหลายๆคนมีการใช้เวลาว่างมาทำประโยชน์ในเรื่องของการเก็งกำไรค่าเงินเนี่ยไอ้ความคิดตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่อง common sense ในสังคมญี่ปุ่นไหมครับ
เมื่อก่อนต้องต้องยอมรับว่าเศรษฐกิจญี่ปุ่นมันฝืดมากๆ มันทำให้รายได้คือ หมายถึงว่ารายได้มาเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอกับค่าใช้จ่ายนะเมื่อก่อนเนี่ยคือเป็นเป็นสิ่งที่คิดมาก
อืม
หลังๆมาเนี่ยครับคือคนญี่ปุ่นเริ่มเริ่มเริ่มสามารถทำธุรกิจเองได้มากขึ้น เพราะฉะนั้น วัยรุ่นสมัยนี้เนี่ยเขาเขาเลยกลายเป็นว่าเอาเงินมาสร้าง business จริงมากกว่า คือคือจากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าย้อนไปสิบปีที่แล้วเนี่ยคือเนื่องจากมันมันมันขยายเศรษฐกิจไม่ได้ตลาดมันฝืดหมด
อืม ครับ
ครับ
ตลาดมันฝืดหมดเพราะฉะนั้นต้องไปเล่นเล่นในค่าเงิน แต่ปัจจุบันนะครับหมายถึงว่าเศรษฐกิจมันมีการหักหัวขึ้นหลังจากมีมาตรการพิมพ์เงินเรียก คิว อี นะจะศัพท์
อืม
ครับ
เฉพาะหน่อย
ครับ
เศรษฐกิจญี่ปุ่นก็ฟื้นขึ้นมาแล้วตอนนี้คือตอนนี้เมื่อเทียบกับสิบปีที่แล้วมันมันมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
เยอะมาก
นะครับเพราะฉะนั้นคนสามารถจะทำ change ของธุรกิจได้เยอะขึ้น
อืม
เราจะเห็นเลยในช่วงสิบปีที่ผ่านมารายย่อยญี่ปุ่นมาเปิดร้านในเมืองไทยเยอะมาก
เยอะมากเยอะมาก
เยอะมาก
เชนราเมงอันหนึ่งแหละ
ครับ
ถูกไหมร้านอาหารเนี่ยมาแล้ว
เออนี่คุณคุณนะเนี่ย
ต้องร้านไหน
เออร้านไหนนะครับสปอนเซอร์โดยโยเนดาราเมง
คุณนะเนี่ย เออคุณคุณนะเนี่ย
เยอะแต่
นะ
นะครับ
ราเมง
ครับสำหรับคลิปนี้
โอเค
อันนี้น่าเห็นเนาะ
อันนี้อย่าตัดนะ
<laughs> อันนี้สำคัญมาก แล้วก็จะมีมามาลงทุนในพวกเอ่อ
ครับ
Eastern Seaboard บ้านเราหรือมาทำธุรกิจต่างๆบ้านเรา
โอ้ ก็พวกเป็นพวกอุตสาหกรรม
ถูกต้อง
ต่างๆนะครับ
ถูกต้องคือต้องบอกว่าทุกวันนี้ญี่ปุ่นเขาเอื้อต่อการลงทุนมากเพราะอะไรครับดอกเบี้ยมันต่ำ
อืม
อืม
ดอกเบี้ยมันต่ำสุดๆเลยในการกู้ก็ต่ำ
ในการกู้ใช่ไหมครับ
อืมอืม
ในการกู้ก็ต่ำเพราะฉะนั้นถ้าคุณสามารถทำธุรกิจในต่างประเทศได้ผมยกตัวอย่างนะอย่างเช่น Uniqlo เองเนี่ยต้องบอกว่ายิวต่อสาขาหนึ่งเขาเปิดสาขาหนึ่งเนี่ยนะในเมืองไทยเนี่ยเขาได้ยิวกลับมาประมาณ
ครับ อือฮึ
เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
สมมุติถ้าเขากู้มาโดนดอกเบี้ยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์
นะครับแล้วในการเปิดหนึ่งสาขายิวกลับมา หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
มันคือกำไร สามเปอร์เซ็นต์ฟรีนะ
สามเปอร์เซ็นต์อือฮึ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ฟรีๆเลยนะเพราะฉะนั้นจะย้อนกลับไปคลิปที่แล้วว่าการกู้หนี้ไม่ใช่ปัญหา
อืม
ปัญหาคือคุณกู้แล้วมาทำอะไรมากกว่า
เอามาทำอะไรมากกว่า
return แค่ไหนเนาะ
เรื่องแม่บ้านเนี่ยจริงๆแม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องน่าสนใจมากสำหรับคนที่เรียนภาษาญี่ปุ่นก็ดีหรือว่าคนไทยที่เคยไปใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นก็ดีนะครับสำหรับพี่เป๊กแล้วมองวัฒนธรรมการเก็บเงินแบบเนี้ยที่ผู้ชายจะต้องฝากเงินไว้กับแม่บ้านหรือว่าภรรยาตัวเองพี่เป๊กซึ่งมีความรู้ทั้งญี่ปุ่นและไทยเนี่ยมองว่ามันมีจุดดีและจุดเสียยังไงครับถ้าเทียบกับบ้านเราซึ่งไม่ได้แยกพอร์ตกันชัดเจนขนาดนั้นนะครับ
จุดดีคือหนึ่งเราต้องยอมยอมรับว่า nature ของของผู้หญิงเนี่ยคือเขาสามารถจะบริหารจัดการได้ดี
ครับ
คือต้องบอกว่าผู้หญิงสามารถมองเรื่องเล็กได้ดีมองเก็บรายละเอียดได้ดี
อีกย้อน ครับ
ครับ
แต่ประเด็นคือทุกวันนี้สมมุติถ้าผู้ชายสมมุติอยู่อยู่สายการเงินเราเข้าใจเรื่องการบริหารจัดการเงินแล้ว
ครับ
อือหือ
เนี่ย
ครับ
ผมว่ามันแบ่งกันบริหารได้
ได้แล้ว
อืม
อย่างอย่างตัวพี่เองก็จะเป็นคนบริหารเองทั้งหมดอย่างเงินของที่บ้านเองก็ดีหรือบางที ญาติญาติฝากมาอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นคนดูให้
ครับ อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ skill หรือประสบการณ์ในการดีลกับเงินมากกว่าว่าคุณ
ครับ
อืม
มองเงินยังไง คือสำคัญนะครับต้องดูว่าใจคุณสามารถรับกับเงินได้แค่ไหน บางคนเนี่ยมีเงินเก็บได้ไม่ถึงล้านเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใจคุณแม่งเก็บเงินล้านไม่อยู่ เห็นเงินล้านแม่งต้องจ่าย
อ๋อ
ต้องจับ
มันเลยทำให้คุณมีแค่เงินแสนแต่วันหนึ่งพอใจคุณดีลกับเงินล้านเงินสิบล้านได้
ครับ
วันนั้นแหละมันทำให้เงินคุณงอกเงยขึ้น
ครับ
มันเหมือนแบบสมมติทำงานแล้วมีเงินเก็บปีละประมาณแสนสองแสนแล้วอยู่ดีถูกหวยมาสามล้านนะเชื่อดิแม่งเอาไม่อยู่
เดี๋ยวก็หายหมด
อืมหมด
เพราะว่าใจเรามันชินกับเงินหลักแสน พอมีเงินสมมติถูกหวยมาสามล้านหกล้าน แม่งต้องใช้
ใช้หมด
ไม่ใช่ฟุ้งเฟ้อนะ แต่ใจมันรับไม่ได้ เพราะฉะนั้น skill การเงินเป็นอะไรที่ต้องฝึก
ครับ ต้องฝึก
ครับ
เหมือน skill อื่นๆ
ก็เพื่อนๆที่ฟังพี่เป๊กอยู่นะครับแล้วมีแฟนนะครับถ้ามองว่าตัวเองยังไม่มีความรู้ในส่วนของเรื่องการบริหารเงินนะครับอีกหนึ่งทางเลือกเลยเท่าที่ผมฟังดูนะก็คือเอาเงินไปฝาก
อืม
ฝากแฟน
แฟน
ยกเว้นถ้าแฟนแม่งชอบช้อปปิ้ง อันนี้งาน
อันนี้ก็
หมดเลย
เข้านะครับ อันนี้หมดนะครับ
เข้า ว่าถ้าคุณผู้ชายเองนะครับอยากจะเริ่มศึกษาในส่วนของเรื่องการเงินก็ดีการบริหารลงทุนก็ดีนะครับตรงนี้เราก็ยังมีหนังสือ
อืม
มีแหล่งข้อมูลในอินเทอร์เน็ต
โอ้โห
เยอะ
ให้ศึกษาเยอะ
มาก
เยอะเยอะ
มากนะครับ
มากมายมาก
มาก
เพื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเงินเดือนที่เราได้รับเงินที่เราหาได้นะครับเราจะสามารถเอามาพัฒนาแล้วก็มาจัดการได้ด้วยตัวเองนะครับไม่จำเป็นต้องไปให้คุณผู้หญิงดูแลได้อย่างเดียวด้วย
มันจะงอกเงยเนาะ
ใช่
เนาะ
ครับ
ใช่
นะครับ
ผมสงสัยเรื่องสุดท้ายแล้วกันนะครับ
ครับ
ว่า ผู้ชายได้เงินมาประมาณสามหมื่นเยนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ครับ
คิดว่าพอไหมครับ
โอ้โหปัจจุบัน
เอาเอาความเป็นจริง
ปัจจุบันคืออย่าว่าแต่ญี่ปุ่นเลยผมว่าเมืองไทยแม่งก็ไม่พอ
ใช่
เฮ้ยคือคือทุกวันนี้พูดพูดจริงๆนะราคาอาหารเมืองไทยแม่งเท่าญี่ปุ่นแล้วนะ
อย่างราเมงเนี่ยแพงกว่าที่ญี่ปุ่นนะครับ
เออ
เอ้ยอย่าอย่าบอกร้านใครนะ
เออ ไม่แต่คือเราจะรู้สึกเลยว่าไปญี่ปุ่นหลังๆเนี่ยเฮ้ยค่ากินแม่งไม่แพงว่ะ
ครับ
ค่ากินแม่งธรรมดามากเลยอ่ะ
ไอ้เรื่องนี้จริงนะครับเพราะว่าคนญี่ปุ่นที่มาอยู่เมืองไทยก็พูดเหมือนกัน
คือคือต้องบอกงี้ว่าคือต้องบอกงี้ว่าเอ่อ มุมมองของของของการใช้ใช้เงินคนญี่ปุ่นกับไทยเนี่ยผมว่า
ครับ
จริงๆมันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะแต่แต่มันอยู่ที่วิธีการการดีลกับเงินมากกว่า วิธีการการมองเงินมากกว่าว่ายังไงคือคนไทยที่ดีลกับเงินเก่งก็มีญี่ปุ่นที่ดีลกับเงินไม่เก่งก็มี
อ๋อ ครับ อือฮึ
แต่ที่อยากจะย้ำก็คือแม่บ้านเองก็ดีนะครับหรือว่าพ่อบ้านเองก็ดีสุดท้าย skill เรื่องเงินพวกนี้เนี่ย
ครับ
รู้ไว้ใช่ว่าคนเรามันต้องมันมันต้องดีลกับเงินตลอดเวลา
ขายบ้าน
ตามอยากถามค่ะ ก็ถ้าสมมติว่าให้เงินภรรยาไปหมดแล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดภรรยาให้กลับมาแล้วมันไม่พอใช้อะค่ะ มีแบบตุกติกเอาไว้สัก
มีวิธีอะไรไหม
เราสามารถขอเพิ่มได้ไหมครับ
ผมว่าเท่าที่ผมเคยเจอคือมันสามารถต่อรองได้ แต่ถ้ามันมีเหตุผลพอไม่ใช่แบบเฮ้ยแบบอยากซื้อไม้กอล์ฟ
อ๋อ อ่าถ้าอย่างนี้อาจจะไม่ได้
เอออย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมุติบอกจะซื้อไม้กอล์ฟเพื่อจะไปดีลกับลูกค้า
อ่ะ
เฮ้ยอย่างนี้ได้ว่ะ
ฟังแล้วเข้าท่า
เพราะว่าคุณคุณกำลังจะก่อหนี้เพื่อไปสร้าง asset ไง
ใช่ใช่
เออเหมือนกับคลิปแรกที่พี่เป๊กบอก
ใช่ เพราะฉะนั้นในในมุมมองเนี้ยผมว่าผมว่ามันมันได้อยู่นะ
นะครับ
มันได้อยู่เขาก็ไม่ได้
ผมผมมีโอกาสได้คุยกับคนญี่ปุ่นบางคนด้วยเขาก็มีวิธีตุกติ่งกันนะแบบปกติมันจะมีใบ
strict ขนาดนั้น
ครับ
รายการรายละเอียดของเรื่องเงินเดือนใช่ไหมครับเมียดูอยู่แต่มันมีบางส่วนที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในนั้นเขาก็จะแบบแยกบัญชี
อ๋อ
อ๋อซึ่ง อันนี้บูมใช้อยู่นะครับก็เลยพูดได้
นะครับ และแล้ววันนี้ก็
ความลับแตก
เรียบร้อยแล้วนะครับ
ไม่น่าเลย
ขอเปลี่ยนชื่อชื่อคลิปเป็นแฉความลับแม่บ้าน
แถวแล้วนะครับ
แม่บ้านตอนนี้อยู่อย่างนี้เลยเป็นเคนชิโร่เลย
ก็ เป็นความรู้ดีๆที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนด้วยซ้ำนะครับแล้วก็พี่เป๊กมีสอดแทรกนะครับเรื่องของการพัฒนาตัวเองนะครับหลักการคิดในส่วนของการบริหารเงิน
ครับ
เงิน
นะครับซึ่งถือว่าได้เรียนอะไรจากตรงนี้เยอะมากเลยนะ
เป็นความรู้ที่แบบหาไม่ได้ที่ไหนเนาะ
น่าจะเป็นคลิปแรกและคลิปเดียว
ที่มีสาระ
และแล้วก็จะไม่เชิญ
ถ้าเพื่อนๆที่สนใจนะครับพวกเราแล้วก็พี่เป๊กสิ่งที่พี่เป๊กนำเสนอนะครับ
ครับ
ครับ
ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้นะครับแล้วก็ฝากคำถามถึงพี่เป๊กได้นะครับเราจะได้
คอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับ
ครับผม
เชิญพี่เป๊กมาในคลิปต่อไปเพื่อนๆสามารถที่จะมาพบกับพวกเรา
ครับ
Japan Salaryman
Salary Man ที วี นะครับ
ที วีนะครับได้ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ